สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Pokemon Animation เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาต่อนะครับผมนะกับ Pokemon Journey ภาค 2 ต่อจากภาคแรกนะครับผมนะ ไปดูดีกว่าว่าภาค 2 ของ Journey เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะผมนะ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะผมนะ เรื่องแรกนะครับผมนะ ก็คือเรื่องโปเกมอนทีมโปเกมอนของซาโตชิตัวสุดท้ายนะผม นั่นก็คืออูโอโนรากอนนะผมนะ ตัวนี้เป็นตัวฟอสซิลนะผมเนื้อเรื่องของมันเนี่ยเหมือนในเกมเลยนะผมนะ ก็คือในเกมเนี่ยมันจะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับผมนะที่มาหลอกผู้เล่นอย่างเราก็คือมันประกอบฟอสซิลแบบมั่วๆขึ้นมา แล้วมามั่วว่าเป็นโปเกมอนฟอสซิลตัวใหม่นะผมนะซึ่งจริงๆไม่ใช่นะผมนะ ในอนิเมะก็เหมือนกันนะผมนะมันก็มาหลอกซาชินั่นแหละแต่ว่ามันก็หลอกเอาสนุกแหละไม่ได้หลอกจริงจังหรอก แล้วก็มอบโปเกมอนฟอสซิลนะให้กับซาโตชินะผมก็คืออูโอโนรากอนนั่นเองโกก็ได้นะโกก็ได้ตัวหนึ่งนะผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอูโอโนรากอนของซาชิเนี่ยเก่งนะเก่งมากชนะไคริวของอาริได้อะคิดดูดิโอ้ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่ผมเนี่ยไม่ชอบที่สุดเลยนะผมนะ ก็คือเรื่องของซุยคุนนั่นเองนะผมนะที่คือตอนนี้มันแต่งบทให้ซุยคุนเนี่ยโดนโกจับนะผมนะมันเลยแย่มากตอนนี้ เพราะว่าซุยคุนมาแบบอ่อนแอโดนโปเกมอนฮันเตอร์ทำร้ายอีกโดนโกจับได้อีกคือแบบ แย่มากอะตอนที่ผมดูที่ผมแบบหงุดหงิดเลยไม่ชอบเลยตอนนี้ คือคุณไม่ให้เกียรติโปเกมอนในตำนานเลยอะจริงๆผมไม่ชอบเลยและที่สำคัญสุดคือคุณจับซุยกุนมาแล้วเนี่ย โกมันก็ไม่ได้มาใช้ประโยชน์ปวดโป้อะไรเลยนะผมนะ โกมันก็แค่ จับมันมาเป็นเครื่องประดับอะให้เห็นว่าเอ้ยฉันจับโปเกมอนตำนานได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะซุยกุนที่จับมาเนี่ยเพราะมันก็ออกเดินทางไปที่นู่นที่นี่เองอะ ตอนที่แย่มากตอนซุยกุนเนี่ยบอกเลย ผมไม่ชอบเลยนะผมนะ แถมมายังมาทำลายภาพความจำผมวัยเด็กอีกที่แบบผมประทับใจซุยกุนตอนที่เปิดตัวในอนิเมะภาค2มากเลยนะผมนะ 72อ่ะ ทำลายหมดเลยไม่ชอบแย่มาก แล้วตอนซุยกุนเปิดตัวเนี่ยโคตรเท่โคตรเก่งนะผมนะนี่มันอะไรอ่ะเละเทะไปหมดเลยไม่ดีเลยนะผมนะ มาพูดเรื่องดีๆบ้างดีกว่านะผมนะ เรื่องดีเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของคู่แข่งของซาชิแต่เป็นคู่แข่งสั้นๆนะก็คือ รินโตะนะผมนะเป็นผู้ใช้เอลเลสนะครับผมนะ ผมมาชอบตัวละครพวกนี้มากว่ามันเท่มันโฉบเฉี่ยวมากเลยนะผมนะ คือแล้วมันมีออร่าความเก่งอ่ะจริงๆมันเก่งจริง จนทำให้ซาชิแพ้นะผมนะ คาโมเนงิเนี่ยแพ้จนต้องไปฝึกกับ สี่จตุเทพแกมบิของเขตขาร้อนนะครับผมนะเพื่อกลับมาแก้มือกลายเป็นเซอร์เฟส แล้วก็ชนะได้นะผมนะ เสียดายนะผมอยากให้ตัวละครตัวนี้มีบทมากกว่านี้หน่อยนะผมนะ มีแค่บทแค่2ตอนเอง แล้วทุกคนไม่รู้ที่ผมเปล่านะไอรินโตะเนี่ยหน้าตามันคล้ายๆกับ สี่จตุเทพของเทียนเก้าเลยอะยูริอะไอที่เป็นหน้ารอแต่เป็นผู้หญิงอะนั่นนะ บังเอิญมาไม่รู้ เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง service แฟนๆนะครับผมนะก็คือการกลับมาของ ชิเงรุนั่นเองนะผมนะชิเงรุเป็น คู่แข่งของซาชิ gen ที่1นะผมนะ มีบทล่าสุดตอน gen 4นะผมนะกลายเป็น นักวิจัยโปเกมอนไปแล้วนะผมนะไม่ใช่เทรนเนอร์ คือชิเงรุเนี่ยเขาได้เข้าร่วมกับโปรเจกต์มิวนะผมนะ ตอนนั้นเขาไม่โกรู้ว่าไงว่ามีโปรเจกต์มิวอยู่ก็เลยเข้าร่วมบ้างนะครับผมนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนสืบแฟนของซาชิด้วยนะผมนะก็คือ โปเกมอนเราได้เห็นโปเกมอนของซาชิทุกตัวนะผมนะคือซาชิกลับไปที่ศูนย์วิจัยออคิดนะครับผมนะ ไปเจอกับมันทุกตัวเลย แล้วก็ไปสู้กับเอาซาชิก็เอาโกซารุไปสู้กับไฟเยอร์นะผมนะโหเท่มากชอบมากตอนนี้นะผมนะ ตอนต่อไปก็ service แฟนๆอีกเช่นกันนะผมนะเป็นตอนของไอริสนะ โอ้เปิดตัวแชมเปี้ยนไอริสนะครับผมนะเป็นการเซอร์ไพรส์นี่แหละ service ด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยนะผมนะ ไอริสได้กลายเป็นแชมเปี้ยนไปแล้วนะผมนะ เพราะไอ ภาค Black and White อ่ะตอนที่เดินทางกับซาชิอ่ะตอนนั้นเธอยังเป็นแค่เทรนเนอร์ธรรมดาที่ชอบมังกรเฉยๆนะผมนะแต่ตอนนี้คือเธอกลายเป็น แชมเปี้ยนไปแล้วนะผมนะเพราะว่าเวลาผ่านไปแล้วไงก็ไม่แปลกที่อันนี้จะแบบเก็บสะสมประสบการณ์จนเก่งขึ้นนะเนาะจนกลายเป็นแชมเปี้ยนก็ไม่แปลกนะครับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยอลิสเนี่ยเก่งมากนะผมนะ ถ้านับแค่เทรนเนอร์ผู้หญิงอ่ะเธอเก่งที่สุดเป็นอันดับ3เลยนะรองจาก คาเน่กับชิโอนะคิดดูดิถ้าเป็นแบบผู้ชายรวมด้วยก็ประมาณอันดับ7อันดับ8อ่ะคือแบบเก่งมากนะผมนะไอริสเนี่ย แต่สุดท้ายเธอก็แพ้ให้กับซาชินะผมนะแพ้ให้กับไคริวของซาชิ นะผมนะแต่ก็สู้กับซาชิได้สูสีก็ถือว่าเก่งแล้วแหละนะเพราะซาชิพันนี้มันโกงมากนะผมนะ เรื่องต่อไปนะครับผมนะก็คือก็อยู่ใน World Champion ของซาชิอยู่นะผมนะ ก็คือเรื่องที่ซาชิสู้กับไซโต้เนี่ยนะผมนะคือไซโต้เนี่ยมันปูมาตั้งแต่โปเกมอนเจอร์นี่ภาคแรกแล้วแหละ ภาคแรกอะซาชิอะแพ้ รอบแรกนะผมนะเพราะว่าประมาทไง ไปดูถูกอีกฝ่ายอะไรอย่างงี้ รอบสองก็มาแบบดีแล้วแต่ก็ได้แค่เสมอนะผมนะแล้วก็มาสู้จริงจังนี้เลยในเขตกาล่าในยิมของไซโต้เลยนะผมนะ สู้กับเคียวไดแม็กคาริกี้ซึ่งซาชิก็มาแบบจัดเต็มนะผมนะกลายเป็นลูคาริโอแล้วไม่ใช่ริโอรูแล้วแถมยังแปลงเมกาเป็นเมกาลูคาริโออีกนะผมนะสู้กันเป็นตอนนึงที่ผมชอบมากๆนะผมนะคือ Impact มันดีอ่ะคือมันดีมากนะผมนะ คือมันขนลุกเลยนะผมดูเท่มาก อยากให้คนไปดูนะผมนะแน่นอนว่าซาชิก็ชนะแหละ เรื่องต่อไปก็ไต่ rank ของซาชิอยู่อีกเหมือนเดิมนะผมนะเป็นเรื่องที่ ซาชิสู้กับเดนจินะผมนะหัวหน้ายิม8ของ gen 4นะ ซาชิกลับมาสู้ใน World Champion นะผมนะซาชิก็ชนะได้ด้วยไฟฟ้า10ล้านโวลต์นะผมนะโอ้โห เป็นตอนที่ดีมากเป็นอีกหนึ่งแมตช์การต่อสู้ที่ คนส่วนใหญ่ยกให้ดีที่สุดเลยนะผมนะ เรื่องต่อไปก็คือกลับมา service แฟนๆอีกนะผมนะ ก็คือเรื่องของการกลับมาของ ฮิคารินั่นเองนะผมนะตัวเอกหญิงในเมท gen 4ของเรานะผมนะที่ คนเนี่ยชอบค่อนข้างเยอะนะผมนะรวมถึงผมด้วย ผมเนี่ยชอบตัวละครตัวนี้มากกว่าเซน่าอีกนะ คือเซน่าเนี่ยยอมรับนะว่าเธอสวยที่สุดนะในบรรดานางเอกโปเกมอน แต่ฮิคาริเนี่ยผมรู้สึกว่าดูดีกว่านะในแง่การดีไซน์ผมชอบกว่านะผมนะ ฮิคาริก็กลับมามีบท ในเนื้อเรื่องที่โคฮารุเนี่ยเขาได้แบบเดินทางไปที่ เขต gen 4เพื่อจะไปดูโปเกมอน contest นะครับผมนะ จนได้ไปเจอกับฮิคาริเข้าแล้วก็ไปเจอกับคิเซเรียกับดาร์กไลท์ที่กำลังโดนแก๊งล็อกเก็ตตามล่าแต่ไม่ใช่ไอ้แก๊งล็อกเก็ตสามหนอนนะเป็นแก๊งล็อกเก็ต เลขาของไอ้ซากากิอ่ะไอ้แว่นผู้หญิงอ่ะ นั่นแหละทีนี้ก็ไปช่วยไว้ได้นะผมนะ เป็นอีกตอนนึงที่ดีมากอยากให้คนไปดูถึงแม้คิเซเรียมันจะแพ้ง่ายนิดนึงก็เถอะแต่ว่า เขาก็อิงจากในเกมนะก็เลยไม่ถือว่า nerf โปเกมอนตำนานอะไรนะผมนะเขาแค่อิงจากในเกมเฉยๆนะผมนะ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่พีคสุดของ โปเกมอนเจอร์นี่ภาค2เลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องของเดียก้าและพาวเกียนั่นเองนะผมนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกคู่ขนานนะที่แก๊งล็อกเก็ตในโลกคู่ขนานเนี่ยมันได้ใช้โซ่แดงเพื่อควบคุม เดียก้าและพาวเกียนะครับผมนะ จนเกิดความปั่นป่วนของมิติเวลาขึ้นนะผมนะจนลามมาถึงโลกของซาชิอ่ะ ซาชิก็จะต้องไปหาสาเหตุนะผมนะแล้วก็ได้หลุดเข้าไปยังโลกคู่ขนานนะผมนะ ต้องไปร่วมมือกับตัวเองในโลกคู่ขนานนั้นเพื่อจัดการแก๊งล็อกเก็ตในโลกคู่ขนานแล้วก็ช่วยเดียก้าเผาเกียร์ให้ได้นะผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ช่วยได้แหละแล้วทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผมนะ เป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมชอบมากคือผมอะชอบโลกคู่ขนานอยู่แล้วคอนเซปต์โลกคู่ขนานเนี่ย ชอบมากนะผมนะ ก็เลยชอบตอนนี้เป็นพิเศษให้ผมนะ ถ้าผมอะไม่ได้ลงภาพประกอบเยอะเพราะผมอยากให้คนอะไปดูเองผมนะเพราะว่าเจอนี่ภาค2ก็มีภาคไทยครบทุกตอนนะผมนะในทัวร์ดีอ่ะอยากให้คนไปดูเองมากกว่านะผมนะ ก็ประมาณนี้นะผมกับการวิจารณ์โปเกมอนเจอร์นี่ภาค2นะครับผมนะ ใครทำข้อดีข้อเสียเนี่ย ข้อดีก็คือแน่นอนคือทำฉากต่อสู้ออกมาได้ดีแบบเดนจิไซโต้อะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีมากนะผมนะ service แฟนเยอะดีเอาตัวคอนกลับมาไอรีสโอ้โห ไอรีสแบบแชมเปี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมชิงไงรู้อะไรเงี้ยดีมากเลยนะผมนะส่วนจุดที่ผมไม่ชอบก็คือนั่นแหละ ผมไม่ชอบตอนซุยกุนมากๆเลยนะผมนะ ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมเปล่านะแต่ผมไม่ชอบเลยตอนซุยกุนเนี่ยแย่มากนะผมนะ ไม่ควรมีอยู่ในอนิเมะโปเกมอนเลยตอนนี้จริงๆก็ประมาณนี้ผมกับการวิจารณ์โปเกมอนเจอร์นี่ภาค2ของผม ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับทุกคนที่ดูวิดีโอของผม สวัสดีครับ